ไอโอดีนมาจากไหน แหล่งอาหารของไอโอดีนในธรรมชาติได้มาจากอาหารทะเลทุกชนิด เช่น กุ้ง หอย ปู ปลาหมึก ปลาทู ปลาสีกุล ปลากระบอก สาหร่ายทะเล ผลิตภัณฑ์ที่เสริมไอโอดีนชนิดต่างๆ เช่น เกลือบริโภค น้ำปลา และซอสปรุงรส ร่างกายของเราควรได้รับไอโอดีนทุกวัน หญิงตั้งครรภ์ หญิงให้นมบุตร ต้องการไอโอดีนประมาณวันละ สองร้อยห้าสิบ ไมโครกรัม เด็กแรกเกิดถึง ห้า ปี ต้องการไอโอดีนประมาณวันละ เก้าสิบ ไมโครกรัม เด็กอายุ หกถึงสิบสอง ปี ต้องการไอโอดีนประมาณวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัม เด็กวัยรุ่น ผู้ใหญ่ ต้องการไอโอดีนประมาณวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครกรัม สำหรับหญิงตั้งครรภ์ต้องการไอโอดีนมากกว่าปกติ จึงจำเป็นต้องกินยาเม็ดเสริมไอโอดีนวันละ หนึ่ง เม็ด ตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ไปจนถึงหลังคลอด และขณะให้นมบุตร หก เดือน ไอโอดีนมีผลต่อพัฒนาการทางสมองของลูกน้อย ช่วยพัฒนาระบบประสาทและเซลล์สมองอย่างมาก ตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนถึงอายุ สาม ปี ไอโอดีนต้องการไม่เยอะมาก แต่ต้องการทุกวัน